สวัสดีค่ะ FC ซทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคลองพารวยเนาะค่ะมือนีแอดก็ไดมาอยู่วัดปู่ทุ่งฝนนะคะมาตามแนวทางเนาะคะ่ะงวดก่อนนี่ของปู่ทุ่งฝนกับเขาเดอ้อพี่น้องงวดนี้แอดก็ไดมาติดตามให้เนาะคะ่ะแอดก็มาเป็นข้างแรกเนาะคะ่ะพี่น้อง f c ทุกท่านค่ะ ขอรอติดตามหลับชมเนาะค่ะพี่น้องว่าปูทุ่งฝนสิหแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปรับชมรับฟังจากปูทุ่งฝนเลยค่ะว่าสิหัแนวทางตัวเด็ดตัวดีตัวใดเนาะค่ะไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะตลอดทึ้งสองตัวไปเลยแค่ว่บอกเจ้าสิยาดิเพย์ไอ้เบอรไงหมดก่อนเนาะหมดก่อนก่อนเนาะครับเพลินเลวครับอันท่วนยอดหลังเลไครับมาัจตันนี้เนาะ มันเละเอามารวมกันเลยกันสามโอ้โหแม่นสามห้าเนาะสามห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดแปดได้นะวัดดีสุดนิดหน่อยสุดสองแบบอันนั้นสามสี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์เลยดึงตัวนี้ออกไม่หมดตัดตัดตัวนี้ออกซะพรมัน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 มาอยู่สูตรเดียวมันตัวเดียวกันนะเป็นเวลา เรียกว่าเรียกว่ามันมันเป็นตัวเดียวกันนะตัวเดียวกันเลยเป็นเรือผสมเดียวตัวเดียวเพื่อตรมาตัหลอดฟาดไปเลยเนี่ยเอาเอาสามเจ็ดหามาใส่น้ำกันตัวนี้ตัดตูนออกเพื่อเลยสี่แปดตูนเฮ้ยตัดเนี่ยมได้บอกคือเป็นดีสีเนาะอันนี้ทิ่ปัดนะครับเอาเต็มสูตรเลยครับทิมหกตัวครับเอาเอาเต็มเลยครับมันส่วนมากใช้มันสูตรนแต่เขาจะคูสี่คนละ เกตแปดตูนูตัวจับกูนี่เรานนี่ยนะอันนี้งดกรบ่วแมนนี่เกติบึงงดที่ผ่านมากไหมผ่านมาเนี่ยมันตัดสีตามตัวนี้ออกมันถึงมาใส่เพราะมันมันสูนส้นรัดมาออกตัวที่เขาตัดออกกันโอ้ส้นบัวอัวมันขัดซะสามเนาะก็วิ่งสามนะก็วิ่งสามตัวเดียวกินใหม่หมดครับห้องกันมาห้องอะไรครับ้นเอาเล่บหมเอาเนี้เนาะเอาเล้ครับลุยเลยเอาหลักมันบัวเอาครับ เอาหลักครับเอาเลขติบราคาห้าอย่าไปจับเอาเองเนาะครับเนี่ยเห็นหนาพาเลยหนาถ้าพาพดถลุร่องล่องเปนกอเลอ็กยี่สิหนึ่งร่องหกหกอ,อันนี้จับครบถูกได้ที เต็มสูตรเลยครับจังตัดจังเงินเน้น,นเราตัวนี้มันตำอีกแล้วเล่นเสียบเอาสูตรเอาสูตรสองหนึ่งสองสามห้าหกแปดเทียบหกป่วยนละมันจ,จับถือว่าเนื มันมากมันสีพันมาแบบนี้นี่มันแบบแม,ม่มีไรกูมาเขาไม่หยุดสิเดี๋ยวสิเอาเรียกตัวที่อันนี้หายน้ำมันสิมันสิีอะไรไงมันสิมันสิตัดมันสิตัดเรือหน่อยตัดเกือหน่อย มันจะไปใส่เสียห้าเก้าแปดสามหกสามหกห้าหก วงเล่ตัวนี้หนึ่งตุนเงินตัวนีอลายตัวหนึ่งหกนี่ยังมีปัญหาจะเล็งหามันมั่นไอ้บอมักตัวทั้นมันน้ำอันนี้สิมันน้ำตัวนี้มันน้ำถูดมันเล่งหามันน้ำถูดมันจะต้องเแต่ว่าบอมักเพราะว่ามันอ่ะจะไปตัดนี่นะสามารเต็มเต็มเลยที่บอกอันนี้ก็ไปเหล็กที่มันบอมได้ มันมีตีคูเล็ดับดับดับคูอัีเล็บดับแม่บ่าขาคู่กันเอาเล็บดับคูมันสิพอดับคูนนอยกันเนาะี่เมืนกระดาษนี่มันบยเอีโอ้ีเนาะกดตุ่ปุ่มุแด้วยขาคู่ันนี่แง่ายแล้วหลอกมาเนาะ

มา<บ>จำดิตัวห<ร><ด>มันออกตัวนั้น,นแต่ว่าวิ่งวิง่งกับอยากเขาว่ามันจ็บุบบบ่วัดทุ่วัเป็นละแต่ว่ามันก็ที่นี่เขาจับค <Linked> ู่เพราถือหย่อนจับคู่าถือหย่อนยังหย่อนมันตัดพวกกิวันหนึงมันหนาที่มีตัวที่ถือได้ฝาดไปเอามันมันตัดออกลายเลยฝาดออกไปวะาสามสามห้ห้าเจ็ดเจ็ดใส่เนาะมันเลยตัดทิ้งใสลงในติดตั้งสยาม ตกันถือว่าเป็นตัวกันตัวนี้ก็อันตรายเลยสังปุ่นตัวนี้เป็นอันเทไลสามหกหาหกตัวกันสิครับผู้นี่ตัวกันก็อันตรายตัวนี้บบกันในของของคุณที่ว่ามันสิเป็นรูปเลขคู่คู่ขีดกันนะนี่ละนีละเท่กันแต่ว่าขอขอลงเดีได้ตัวเนี้ยมันขอตัวเนี้ยปุ่ยสิแปะบ้างนะแปจะไปเสียอะไรล่ะกลับให้มันี่แค่น้อย ปู้ดับเนาะอันนี้บนตั้งรางครับปูเ่เลยเป็บนทั้งล่างเป็นในทั้งบนทั้งล่างเลยครับมันไปได้ไป,ไ,ปได้เด้มันวาสูตรบนทางเตรียมกับเลี้ยลงตั้งรางควดได้มันเป็นประจำเลยก็เน้นเม็ดเดียวเลยนะครับเนาะมันใจตัวเดียวโครโลเลยเห็นตัวเดียวพ่อตัวนี้เป็นต้องใส่ตัวนี้มันกลมาตามสูตรคือคึ้นยิงบริเวณมักได้ทิ่ผ่านบริเวณมัก ตัวปู่มากลังยอนมันใจตัวนีไรกลัวตัวฟูมากงมันออกเอาเป็นเหล็ดับคูเนาะเล็ดับูมันดับบ่ดับนเฮาก่นาแต่ว่าดับนะแต่ว่ามันเหล็กที่บ่พูดเสียงนะครับเจรประจัดเงินคัเงน่ะว่าเห็บอกว่าจะตามเก่าตันจะไปซื้อเยเครับแมนกันยังอยู่เขียนให้บอยู่กันแมนูแมอยู่มันบอกเด้เยู่ยมากทั้งปีมันบอกอีกีน บอกเข้าเจาเข้าเจาบอกเืีอกับเล้่ยวกันเอาไว้ไทยไทยบ้านนกับบอกร้ายมันบ่อมาหรอกมันมามันมายากมันมากเลยมันมายาบถ้าเกิดมัมาตุวกราบเลยแต่มันกระดับคูกอที่บอจับนี kind of walk, is that, is that ่มันตัวนี้กอมันโอ้มาเบิงมาเบิงเลขดับคูบอแมนบอแมนหกแปดแปดหกแปดหกอันนี้เลขดับคูนะครับเนคูดับคูเมันก่อนับกขาคับกัญหานะเดดหก สองนี่ส่สสะถ้าใซื้เรือชุ่มหี่เสียใจเวยซัมมองเงินไห้เขาซื้อตรงไหนบ่อเสียกะลองมือครับ tôi to tôi to nhảy sẫm đếi cả bơng áo rồi dài áo ủi dặn đi bây, มันใจหนึ for ่งแปดเนี <wi> ่ยปู <of course> ่วงตัวเดียวเลยแม่บ่ค <rais> ่ะ <of> อ <course> ๋อ <of> ค <course> ่ะ <of> ข <course> ้านี่พี่น้องก็เป็นแนวทางของปู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เดอร์ค่ะพี่น้อง fc ทุกท่านค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางแล้วเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นําเสนอหาแนวทางเด็ดดีๆมาฝากพี่น้อง fc เนาะค่ะ fc ่ันไดมักก็แคปไว้เดอร์ค่ะคัดกระพานเนาะค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ เอฟซี FC ทันได้คมาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคลองพารวยเนาะคะ่ะขอขอบคุณพี่น้องเอซทุกท่านเนาะคะ่ะที่เขามาเป็นกําลังใจให้ทางช่องเนาะคะ่ะแอดก็บสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากพี่น้องเอซเนาะคะ่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีคะ่ะ